ทรงอย่างว่า
เพราะทรงอย่างว่า
ครับไอ้นี่ทรงอย่างว่า
ทรงอย่างว่าก็ตามใจช่างเลยครับ
ตามใจช่างทรงอย่างว่าเนี่ยจัดไป
จัดไปครับทรงอย่างว่านะ
ครับทรงอย่างว่า
แบบไหนครับ <laughs> เอาง่ายๆเลยนะครับ
ครับทรงอย่างว่าครับ
ครับดูกันมาเลยนะครับผม
ดูนะครับเพราะว่าแกเป็นคนง่ายๆครับ
ครับไม่ยาก
เราก็เอาทรงอย่างว่า
อ๋อต้องมีชั้นนะ
ครับ
อันนี้มีชั้น
ครับเอาทรงอย่างว่านี่เขาเรียกว่าทรงอะไรก็ได้แล้วแต่ช่างจะทำ
ตามสบาย
ครับ ตามสบายเนาะ
นี่ทรงอย่างว่าครับนี่
โกนได้ไหมครับอย่างนี้
ได้โกนได้แล้วก็จะ
ตามสบายหรือเปล่า
ทำสบายเสร็จแล้วครับนี่
เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
เอา
ทรงอย่างว่า
นี่เสร็จแล้วครับเสร็จ
สรุปว่าทรงอย่างว่า
เอากันง่ายๆเลยนะ
ครับ ดูนะครับนี่ทรงนี้เขาเรียกทรงอย่างว่าดูนะครับ
ทรงอย่างว่า
ครับ
คนอายุคนนี้แล้วยี่เอา
ทรงอย่างว่า สวัสดีครับ
ทรงอย่างว่าครับ
ทรงอย่างว่าทรงอย่างว่า
จบแล้วครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับทรงนี้เสร็จแล้วครับกลับบ้านเลยครับเสร็จแล้ว
จบแล้วครับกลับบ้านได้เลยใช่ไหมนี่ แขกดูว่ากลับบ้านได้ยังครับเดี๋ยวดูในกระจก
ครับอ้าวเก็บไว้ทรงอย่างว่าพักไว้ก่อน
อ้าว
ถ้ากลับบ้านจะเป็นยังไงเนี่ยอาจารย์นนท์
วาง อะไรวะ
อาจารย์นนท์ถ้ากลับบ้านเป็นยังไง
ก็
เมียด่าดิ
คงจะคิดว่าเมียไม่ด่าหรอกครับ
โอ้เขาจะไม่ด่าแล้วเขาจะเอาสากกระเบือตีไล่ออกจากบ้าน
ครับเอาทีนี้ พอเราทรงอย่างว่าเสร็จแล้วเราก็จะทำ
ครับ
ไม่อยู่บ้าน มันอยู่
ถ้าซิ่งแล้วต้องมาเพลงนี้นะครับผม ใช้เบอร์อะไรครับ
เบอร์2ครับ
เบอร์2ครับเต้นไปด้วย
ครับ
ตัดไปด้วยนะครับ
เบอร์2ครับ
ทรงอย่างว่า
ถ่ายดูให้รอบเลยครับทรงอย่างว่า
อันนี้เราแก้ไขเลยถ่ายรอบเลยครับ
ครับ
อันนี้เราตัดเป็นทรงขึ้นมาแล้วเราก็ไถปาดขอบไปนะ
ครับปาดขอบครับ
ไถปาดขอบ
มาจุดเขาหลาย
แค่ไหล
ก็
แค่ไหล
มาดูกระจกดูว่ามันอยู่คงไม่มีกระจกดู
มา2 เดือนมาทีหรือเปล่า2 เดือนมาที
แต่ก่อนมาบ่อยน้อยมัน
ครับ
เดี๋ยวนี้
เบอร์2นะครับใส่แล้ว
ใส่เบอร์2นะครับเอาเบอร์2รูดไปเลย
ไอ้ทรงอย่างว่านี่แล้วแต่เขาจะแล้วแต่ช่างจะทำ
แล้วจะช่างจะทำอะไรก็ไม่ว่า
ครับทำอะไรก็ไม่ว่า
อย่าไปโกนก็พอ
เอาทรงอย่างว่า
ครับอย่าไปโกนก็พอเนาะ
ครับ ดูนะครับทรงอย่างว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย ทีนี้เราเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นเบอร์1
ครับ
เปลี่ยนเป็นเบอร์ 1 นะครับเบอร์1นะครับเนี่ย
เป็นเบอร์1นะ ตอนนี้เอาเบอร์1มาลงนะครับ
ครับลง
จากเบอร์2มาเป็นเบอร์1
เบอร์1
จากเบอร์1จะเป็นเบอร์0ไหมนี่
เป็นครับเป็น
เป็นเบอร์0อีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่เบอร์1นะครับไถอย่างเดียวเลย
ไถอย่างเดียว
อันนี้เขาเรียกทำนาบนหัวคนแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับคนนี้
เป็นการฟาดการไถ
เขาเอาทรงอย่างว่านะ
ครับตรงอย่างว่า จะมีสิทธิ์ไหมทำนาบนหัวคน
ทีนี้พอเราใส่เบอร์ 2เบอร์2แล้วเบอร์1เสร็จก็ปรับฟันปัตเตอร์เลียนให้ลงสุด
ครับ ครับ ลงสุด
ให้ลงสุด
ลงสุดเป็นเบอร์อะไรรู้ไหม
เบอร์ 0.1
0.1เฉือนอีกทีหนึ่ง
ครับมาเฉือนขอบไอ้ทรงอย่างว่าเนี่ยให้มันหายไป
ทรงยังว่าจะได้หายไป
ครับ
เฉือน
ดูนะครับวิธีเฉือน ตรงนี้เก็บขาวข้างล่างนี่เก็บขาว
ครับ
ดูนะครับ 0.1 มาเก็บ หายจริงๆด้วยดูเห็นไหมครับ
หายแล้วนะครับหายไปจากโลกแล้วครับ
หายไปจากโลกนี้ไอ้ทรงนั้นไอ้ทรงอย่างว่านั่นแหละ
ครับไปส่งอย่างว่าหายไปจากโลก
ครับ
หาย
ทีนี้ด้านล่างเบอร์0ครับ
ครับ
ดูนะครับ
เอาเบอร์0นะไม่ใช่ 0.1เลยเป็น0เลยนะ
ปรับขึ้นสุด ปรับขึ้นสุดครับ
ขึ้นสุดเป็น0ใช่ไหม
ครับขึ้นสุดเป็น0ครับ
ครับ นายแบบจะรำคาญไหมครับเนี่ย
ไม่ครับไม่ถึง5 นาทีเลยครับนี่
ไม่ถึงใช่4 นาที55
ครับ ครับไม่ถึง5 นาทีเลย
5 นาทีแล้วครับตอนนี้5 นาทีแล้ว
ครับ
รู้ด้วยนะว่าเมื่อกี้ยังไม่ถึง5 นาที
ครับ
ฟาดให้เรียบเลยใช่ไหม
ฟาดให้เรียบเลยลองดู5 นาที
ฟาดให้หมดฟาดให้เรียบเป็นพญาเทครัว
ฟาดให้หมดฟาดให้เรียบเพราะคนนี้เคยมาตัดครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะ
ฟาดหมด คนเข้าดูเป็นแสนแน่ๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ
คนเข้าดูเป็นแสนแล้วคลิปนี้ อันนี้คือทรงอย่างว่าเสร็จแล้ว
ตรงอย่างว่า
เดี๋ยวนั่งเฉยๆนะ
ต้องใช้แบตเตอรี่ด้านบนนะครับ
ต้องใช้แบตเตอรี่ด้านบนใช้อย่างนี้
ด้านบนนะครับ
คือเขาจะให้เป็นทรงขอบข้างแล้วก็ข้างบนสั้นลงนิดนึง
ครับ เมื่อกี้มาแก่กึกเลยตอนนี้ดูดีแล้วครับเป็นหนุ่มขึ้นมาอีกประมาณ10
ครับ ดูดีขึ้นแหละ
ปี
ครับอันนี้ทรงอย่างว่าครับ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
คนแหว่งแหว่งส่วนนั้นก็มันเหมือนกันหน่อย
เอาจัดไป จัดไป <laughs> นายแบบจะรำคาญไหมลุกขึ้นมาตืบเลยนะเนี่ย
ไม่ นี่เอานี่ข้างบนนิดนึงนะครับอย่างนี้วางหวี
ข้างบนอีกนิดนึงวางดียังไง
ให้ได้ฉากอย่างนี้นะนี่วางหวีวิธีวาง
ไหนไหนไหนวิธีวางงี้เลยนะ
วิธีวางให้วางอย่างนี้
วางแบบถ้วยไฮโลป่ะ
ใช่ถ้ามันเอียงอย่างนี้ทางนี้ต่ำครับ
อ๋อวางอย่างนี้เลยนะครับ
ครับผม
วางอย่างนี้เลยนะวางดูอย่างนี้เลย
ครับนี่วางดูให้ได้ฉาก
มันก็จะเป็นลานบินนะดิ
ก็นั่นแหละก็ถามเจ้าของว่าใช่ไหม
อ๋อจะเป็นลานบิน
ก็เอาลานบิน
ลานบิน นั่นเห็นไหมเขาสั่งอย่างนี้ครับ
เอาลานบิน แบบไหนจะเป็นลานให้เครื่องบินมันลงได้เนาะ
นี่อย่างนี้ครับนี่อย่างนี้ให้ได้ฉากตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้เอียง
ถ้าเกิดมันเอียงมันคือลานบินลงไม่ได้เนาะมันจะ
ใช่ลานบินลงไม่ได้
ตุปัดตุเป๋ลง
ครับเขาชอบแบบนี้
แต่ผมคนมันก็จะมีช่วงสูงอยู่หน่อยหนึ่งนะตรงนั้น
เห ตุที่เขาตัดทรงนี้เพราะเป็นคนหัวแหลม เขาเลยอยากให้ผมนี่แบนลงให้หัวเขานี่แบนให้เป็นขอบ
คนหน้าแหลมหัวแหลม
แล้วกระแตปลาทูน่ะ
คนหน้าแหลมให้กระแตะประทูเขาบอก
ครับกระแตะประตูเอาว่ากันไป
นี่เราก็ทำอย่างนี้นี่เรามองดูทั้งสองข้างนี่คือหนึ่งเท่าแล้วข้างนี้ก็เท่าแล้ว
เอาแล้วเนาะ
เท่ากันแล้วครับนี่
ถ้ากลับบ้านเมียด่านะ
ไม่
จะมาต้องมาแก้ไหมเนี่ย
ครั้งที่แล้วนะก็โดนไปแล้วทีนึงครั้งนี้ก็โดนอีกทีนึง
โดนไหม โดนใช่ไหมครับ
หัวนี้ตัดยากมากเลยหัวนี้ตัดยากที่สุดในโลกในประเทศไทยเลยครับ
ครับพอบิดไปบิดมาใช่ไหมเดี๋ยวต้องโกนเอา
บิดไปบิดมามีวันนี้แหละที่แกนั่งเฉยครับนี่ดูทำหน้าครับแต่ว่าผ
ตอนนี้ใส่มีโกนเรียบร้อยแล้วนะครับ
มก็จะแนะนำว่ามิโกน
แนะนำ
Gillette London Bridge
กล่องสีส้ม
กล่องสีส้มจากอเมริกา
โอ้
โบ
Gillette นี่สุดยอดเลยเพราะแบรนด์นี้สุดยอดมากเลย
ชุบพรีเมียมอย่างดีไม่ขึ้นสนิมครับ
แล้วเคลือบพรีเมียมอย่างดี
แล้วก็หาซื้อได้ตาม
ตามร้านที่มี ทำอุปกรณ์เสริมสวยทุกที่เลยและร้านชั้นนำทั่วไป
อุปกรณ์เสริมสวย แล้วก็ในไลน์
แล้วก็มีไลน์อยู่ด้านล่างนะครับผมจะเอาลิงก์ไลน์แปะไว้ด้านล่างนะครับผม
ก็มี ครับนี่ครับผมแนะนำอย่างนี้แหละครับ
นี่นะครับผม
ครับดูวิธีการ
แล้วราคาไม่แพงด้วยราคาจับต้องได้กล่องใหญ่นี้100 ใบนะครับผม
ครับผม
130 บาทถึง 150อ่ะดูวิธีทำเลย
ครับ อันนี้ถ้าจะไปกันเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรก็ไม่ได้เราดึงยาวโค้งเป็นรูปตัวเอสนะครับนี่
ครับ
ทำมือเบาๆนี่นิ่มมากเลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับดูฝั่งนี้ก็ดึง
รูปตัวเอสมาเลยนะ
รูปตัวเอสมันจะเป็นอย่างนี้รูปตัว
ครับ
L มันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับ
ตอนโกนจะต้องใช้เพลงนี้นะครับ
ครับใช้เพลงนี้ครับ
ขอบคุณท่านดีเจหมาน
ครับ แล้
น้องคายเดมิซิเชียน
วมาดูฝั่งนี้
จัดไป
โกนเป็นรูปตัวเอส โค้งอย่างนี้โค้งอย่างนี้โค้งอย่างนี้ปึ๊บ อย่างนี้รอยเขามาแต่เดิม
ครับ
เราจะไปเอามีดปาดเขาไม่ได้
ก็ได้นะครับไม่ได้
อันตรายมีดเราจะต้องระวังมือทำมือให้เบา
ครับ
ดึงหนังให้ตึง
แล้วด้านข้าง
ด้านข้างยกมือขึ้นอย่างนี้ครับนี่โกนขนอย่างนี้นี่
ครับ ครับแล้วด้านหลังไล่มาด้านข้างหลัง
ด้านหลังนี่หลัง
คูดลงนี้เลยใช่ไหม
ใช้ปลายหลังสุด
อันนี้เขาเรียกทำนาบนหัวคนแล้วครับเนี่ย
หนึ่ง สอง ครับ ก็ทำอย่างนั้นแหละครับได้หัวละ 30 40ผมก็เอาเลยครับเพราะว่าชีวิตผมคืออายุที่ไม่มากแต่มีเงินเดือนนิดเดียวครับ
ทำนาบนหัว อายุที่เหลือไม่มากเหลือน้อยหรือไงเหลือ
เหลือน้อยครับเขาจ้างให้อยู่
หนุ่มน้อยว่ากันง่ายหนุ่มน้อยอายุเป็นหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย เขาจ้างให้ผมอยู่นี่เดือนละ600แต่ว่าผมก็จะตายก่อนอายุอยู่แล้วแหละ
ครับเมียก็เผลอด้วยหรือไม่มีเมีย
เมียเผลอ ครับไม่มีครับ
ไม่มีเมียนะครับผม
ครับเสร็จแล้วครับทีนี้ผมจะเอน
ก็จะเอ็นโกนหนวดนะครับต้องนอนลงนะครับ
ครับ
ตั้งข้างหลัง โกนหนวดนะครับผม ทาโฟมก่อนนะครับผม
ทาโฟมก็ทาเบาๆอย่างนี้นี่เอามือแตะปลายจมูกไว้แล้วแตะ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 
ครับ โฟมก็ยังใช้ยิเลนเลยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับ
ไม่โฆษณาให้นะครับแต่ว่าเอามาถ่ายทำเฉยๆครับ
ครับ เอามาแต่ทำได้เพราะจริงๆแล้วอันนี้เขาไม่ได้ให้ฟรีใช่ไหมอันนี้ซื้อเอง
194 บาทครับนี่
94 บาทโอเคได้กี่หัวครับ94
ขวดเล็กนี่ครับ
บาท
ประมาณ 1,200 บาทครับนี่หมดเนี่ย
ได้อยู่งั้น
คิดกันเอง
ถ่ายอย่างนี้เลยเนาะ
ครับถ่ายอย่างนี้เลย
ถ่ายอย่างนี้เลยนะครับผม
ดูวิธีโกน
วิธีโกน โกน
ยืนฝั่งขวามือแขก
ฝั่งขวานี่โกนอะไร
โกนหนวด
โกนด้านบนนะครับ
ดูนะครับดึงปื๊ดปื๊ดปื๊ดเห็นไหมครับ
โอเคเอาชัดๆเลยดูกันชัดๆดูกันแบบติดตาเลย
ดูกันชัดๆเลยยืนฝั่งขวามือโกนนี่คมมากเห็นไหมครับ
นะครับ
เห็นไหมครับตรงนี้ปลายจมูกแตะไว้
ครับ
ดึงควันมีดออกมานิดนึงอย่างนี้นี่แล้วก็เช็ดอันนี้ออก
ครับ ต้องใช้มือป้ายออกนะ
ไปออกครับถ้าไป เอาของมาเช็ดก็ได้กระดาษเช็ดชูก็ได้แล้วแต่ความสะอาดของคน
กระดาษทิชชู่ก็ได้นะ ถ้าเตาออนนี่เราสะอาดไหมครับอย่างเงี้ย
ผมนี่สะอาดที่สุดแล้วเพราะมือผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
สะอาดที่สุด อ๋อ มือไม่ได้ไปจับหมานะ
ผม ไม่ได้จับครับจับแต่
<laughs> จับเลย
แก้มแล้วก็เมื่อกี้จับแก้มสาวครับเมื่อกี้นี่
เอาจัดไป
นี่ครับโกนหนวดเสร็จแล้วที่มาดูเขามาดูเขา
อ๋อเกลี้ยงเลยครับเกลี้ยง ดูเคราก็จะต้องเปลี่ยนทิศทางนะครับ
มายืนฝั่งซ้ายแขก
ไป ฝั่งซ้ายของแขกนะครับผม
แล้วก็โกนตามคางนี่ตาม
เอานี่แขกใช่ไหมครับนี่แขกใช่ไหม
แขกมาตัดผม
อ๋อแขกแต่ผมไม่ใช่แขกอาบังแขกขายถั่วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แขกกินหมู
โอ
ค้รับนี่โกนผ่ากลางมาเลยอย่างนี้ปึ๊บ
คนผ่ากลางมันโอ้คมจริงๆครับนี่ใช้ดีมากเลยครับ
แล้วทางนี้ ก็พลิกขึ้นอย่างนี้ครับนี่
ครับ Gillette นี่แน่นอนเลย Gillette
ครับนี่
ฟังชื่อแล้วก็สุดยอดและราคาก็ไม่แพงนะคุ้มเนาะ
คุ้มครับคุ้ม
คุ้มในการใช้นี่คุ้มเลยขนาดร้านเล็กๆเราอย่างเงี้ยเราก็ยังคุ้ม
เรา มานับดูแล้วหนึ่งกล่องเล็กมี10 ใบ
10 ใบ
10 ใบแบ่งครึ่ง
หักได้ครึ่งหนึ่งเป็น 20
หัก 20 ใบแล้วก็ราคา10 บาท15 บาทอย่างนี้
โอ้ใช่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 
ครับผม
คุ้มครับถือว่าคุ้มเลย
ครับ นี่ดู
จวดจวดเลยครับจวดจวด
ยี่ห้อนี้ผมใช้มานานแล้วดีด้วย
จวดจวด
ครับ นี่ตรงคางนี่โกนอย่างนี้ครับเนี่ย
กดอย่างนี้นะครับ
ดึ งอันนี้ลงแล้วก็โกนอย่างนี้
ดึงตึงนะ
ต้องมายืนข้างหลังนี่ครับนี่เอาท้องนี่ชนหัวได้
ครับ ช้อนท้องชนหัวเลยนะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เอาส่วนท้องนะครับอย่าไปว่าส่วนอื่นไม่ดี
ส่วนท้อง
ชนหัวแล้วลูกค้าจะติดเรามากเลย
ครับ
ติดว่าทำไมทั้งร้านนั้นโกนดีดีว่ะเหตุที่ดีเพราะเอาท้องชนหัว
เอาท้องชนไว้ก็เลยนิ่ม
ครับ ถ้าไปบอกอย่างอื่นไม่บอกหรอกครับ
มันนิ่ม ถ้าคนผอมมาเอาท้องมาชนมันจะได้ไหนต้องคนอ้วนๆแบบอาจารย์อ้อน
ครับเราก็บอกว่าส่วนบนก็แล้วกัน ชนเพื่อที่จะดึงลูกค้า
โอ้โหเกลี้ยงเลยนะครับเกลี้ยงเลยเรียบร้อยเลย
ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ยเช็ค
ครับแล้วเราก็ตรวจเช็คนะครับ
ตัวเช็คอย่างนี้ครับเนี่ย
ตรวจเช็คนะครับไล่
ขนอ่อนนี่เราดึงลงอย่างนี้ก็ได้
ดูครับละเอียดมากเลยนะครับเป็นการละเอียด
เราดึงลงอย่างนี้ก็ได้ดึงขึ้นอย่างนี้ก็ได้
ครับ ครับ
ดึงปลายจมูกมาระหว่างคิ้วอย่างนี้ก็ได้มานี่ก็ได้ครับเช็คเขาเรียกตรวจเช็คครับนี่
ครับ เขาจ้าง30-40เนี่ย ตัดให้กันให้โกนให้นี่เทียบเท่าหัวละ400-500เลยนะครับผม
กันให้พร้อมเลย บางคนก็ให้หัวละ50 บาทครับถ้าทำแบบนี้
ก็แล้วแต่
ครับแล้วแต่
จะอนุเคราะห์มานะครับผมคนยากคนจน
คนยากคนจน เวทนาชาติคนมานั่งตัดเนาะครับเนาะ
ครับ รอเลยครับนี่รอเลย
นี่ครับเสร็จแล้วครับทีนี้จะเช็คผมข้างบนเช็คผมข้างบนนิดนึง
เสร็จเรียบร้อย เซ็ตผมข้างบนนะครับเซ็ตผมเซ็ตผมข้างบนนะครับ
เพราะว่าเราดูแล้วนี่มันไม่สวยแล้วก็วิธีเช็คทำงี้ครับนี่
ครับ มันอยู่ด้านขวาใช่ไหม
นี่ชัดเจน
มันอยู่ด้านซ้ายของแขก
แล้วนี่อย่างถ้าเราไม่เช็คมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะตะปุ่มตะปำ
ครับ ชี้โดดชี้เดถ้านอนก็จะเช็คง่ายใช่ไหม
ครับทีนี้ถ้าเช็คอย่างนี้เวลานอนเนี่ยเราเอาหวีดันเข้าไปแล้วจะหาเหลี่ยมผมง่ายเห็นไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ดีกว่าเราไปยืนแล้วเช็คยากฮะ
หาเหลี่ยมเลยนะเหลี่ยมเกินเหลี่ยมอะไรมาเนี่ย
หาเหลี่ยม ครับเหลี่ยมขอบนิดๆหน่อยๆอย่างนี้เนี่ยเราดันมาอย่างนี้เนี่ย นี่ปัตเตอร์เลียนก็ดันไปอย่างนี้
ใช้แบตเตอรี่เลยถ้าใช้กรรไกรล่ะ
กรรไกรก็ได้ครับได้หมดแล้วแต่คนถนัด
แล้วแต่ความถนัดของใครของมันเนาะ
อันนี้ความถนัดของตาอ้อน
ครับ
ใช้กรรไกรก็จะดี
ใครถนัดแบบไหนก็จัดไปตามนั้น
เอาไปครับ ครับเสร็จแล้วครับเอาเก้าอี้ขึ้นอย่างนี้
เสร็จแล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับผม
ครับแล้วก็หันมาดูแล้วก็เอา
อ๋อหันมาดู
ถ้าสมมุติมีเยลมีเล็บแล้วก็ทาให้นิดนึง
ทาให้เลยใช่ไหม
นี่
มีเยลแถมเลยแล้วจะคิดเพิ่มไหมราคาเยล
ครับ ดูนะครับ
คิดเพิ่มไหมครับเนี่ยราคาเยล
ให้เท่าไหร่ก็เอาครับ
ให้เท่าไหร่ก็เอาเนาะโอ้โหหล่อเลยครับเนี่ย
ครับ ครับเสร็จเลยครับ
จากอายุ60 70ตอนนี้เหลืออยู่50กว่านะครับ
ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ
พอใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับนายแบบ กี่เปอร์เซ็นต์นี่ครับ ให้กี่เปอร์เซ็นต์
99
99% โอเค ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาน และขอบคุณมากครับนายแบบ